กระทรวงมหาดไทยจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานค่ะผ้าลายสิริราชพัสตราภรณ์สืบสานภูมิปัญญาไทยยกระดับงานหัตถศิลป์สู่มาตรฐานสากลค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะคะในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัสตราภรณ์ค่ะให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยเพื่อมอบให้กับช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยนำลวดลายอันทรงคุณค่ามาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผืนผ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมไทยโดยผสมผสานกับลวดลายดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศนะคะอันจะเป็นการฟื้นฟูแล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมควบคู่ไปกับการยกระดับมาตรฐานและพัฒนาศักยภาพงานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลในทุกมิติค่ะโดยมีนายสยามสิริมงคลท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยรวมถึงคณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะคะโดยนายอนุทินเปิดเผยนะคะว่าจากนี้กระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดจะนำแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัสตราภรณ์มอบให้กับชาวบ้านที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้าเพื่อนำไปทอผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์ต่อไปค่ะ
แต่ละจังหวัดก็จะได้นำ ลายพระราชทานเนี่ยไปมอบให้กับชาวบ้านนะครับที่ทำการทอผ้าต่างๆแต่ว่าไม่จำเป็นต้องล็อกตามที่ท่าน กำหนดมาเราสามารถไปประยุกต์ได้แต่ว่าอยู่ในกรอบที่พระองค์ท่านได้พระราชทาน แนวการออกแบบไว้
โดยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะเตรียมจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป4ภาคนะคะระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2568 จุดแรกค่ะที่จังหวัดนนทบุรีในวันที่ 10 เมษายน 2568 จากนั้นก็จะได้เตรียมความพร้อมในการดำเนินงานโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาแล้วก็พัฒนาศักยภาพผ้าไทยแล้วก็งานหัตถกรรมประกวดผ้าและงานหัตถกรรมลายพระราชทานภายในเดือนสิงหาคมจนถึงตุลาคม 2568 ค่ะงดงามมากจริงๆ
ครับ สวยงามมากเลย
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก